On me, ain't on me, just on me, on me, call on me, call on me, on me, ain't on me, just on me, on me, call on me, call on me.
ขั้นตอนแรกทาครีมทั่วใบหน้าและลำคอตามปกติค่ะ ขั้นตอนที่สองใช้ Beauty Lush Baby Face ดี ดี Cream สีเบจ ศูนย์สอง นะคะ ทาทั่วใบหน้าและลำคอ จะใช้มือหรือใช้นิ้วเกลี่ยก็ได้นะคะ ตามความถนัดเลย
Need you to free me. It's a prison inside my mind.
ต่อด้วยการ shading หนักๆ สามส่วนนะคะ สไตล์ Kylie Jenner นะ ก็จะ shading บริเวณกรามมาจนถึงข้างโหนกแก้มนะคะ แบบในคลิปนะ ข้างลำคอ แล้วก็ใบหูเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้สี shading เนี่ยมันกลืน แล้วก็ตรงขมับ หลังจากนั้นก็ทาคอนซีลเลอร์เลยค่ะ ตามบริเวณที่นุ่นทานะ ก็จะเป็นช่วง T-zone ปลายคาง แล้วก็ใต้ตาค่ะ เกลี่ยให้เนียนเรียบ นุ่นจะใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ ขีดแฉกตรงปลายคางเล็กน้อยนะ เพราะว่า Kylie Jenner เนี่ยเขาจะมีนะคะ ปัดข้างแก้มทั้งสองข้างด้วยสีพีชค่ะ
Strikes. I need you to free me.
นุ่นจะใช้แป้งไฮไลท์ Flash Me สีขาวมุกอมชมพูนะคะ ของ เคที่ ดอ ทาหน้าแก้มทั้งสองข้างเลย
Can you hold me down for one night like I got three strikes?
ใช้ดินสอเขียนคิ้วของเมลินดา ทาฐานใต้คิ้วทั้งสองข้างนะคะ แต่ว่าตรงปลายคิ้วเนี่ยให้โค้งโก่งลงมาอีกหน่อยหนึ่ง เพราะว่า Kylie Jenner เนี่ยเขามีคิ้วที่โก่งมากค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ ทาทั่วบริเวณคิ้วของเราเลยนะ เน้นสีน้ำตาลที่เป็นสีเดียวกับผมนะคะ หรือว่าเข้มกว่าผม หนึ่งถึงสอง เบอร์ได้ค่ะ ต่อด้วยการไล้ดั้งใช้สีน้ำตาลธรรมชาติ เน้นช่วงบริเวณสันจมูกและปลายจมูก เพราะว่าจะได้ดูจมูกพุ่งเหมือนฝรั่งค่ะ
Just on me, on me, call on me, call on me, on me, ain't on me, just on me, on me, call on me, call on me. Doing like ninety-five on the interstate, looking for a dinner plate. I'm hungry, you call me, say you got something and it's on me. Can you?
ปัดคิ้วเพื่อจัดรูปทรงคิ้วด้วยสีน้ำตาลเข้มทั้งสองข้างค่ะ
To free me. It's a prison inside my mind. Break me.
ใช้สีน้ำตาลกลางเนื้อแมตต์ทาทั่วเปลือกตาทั้งสองข้างค่ะ ไม่ต้องเข้มมากนะคะ
Down for one night, like I got three strikes.
ใช้สีน้ำตาลเข้มประกายทองนะคะ ใช้ช้อนวัดเบ้าตา หลังจากนั้นก็ใช้แปรงกดทั่วบริเวณเบ้าตานะคะ เราก็จะได้ชั้นตาที่ชัดเจนแบบนี้ค่ะ ใช้อายแชโดว์สีครีมสว่างเหลือบมุกนะคะ ทาบริเวณชั้นแรกตรงกลางตานิดนึงเพื่อเล่นแสงค่ะ
Closer to God than we've ever been now.
ต่อมาก็เป็นการทาอายไลเนอร์นะคะ นุ่นจะใช้กระดาษวัดบริเวณหางตานะคะ แล้วก็เขียนวิงขึ้นไปตามองศาที่เราคิดว่าเหมาะกับปลายหางตาเราค่ะ หลังจากนั้นก็เขียนอายไลเนอร์จากหัวตามาบรรจบปลายตาค่ะ
Pull me up like the northern lights.
ใช้อินไลเนอร์เขียนขอบตาบนนะคะ ทางด้านบนเลย ส่วนขอบตาล่างเนี่ย นุ่นจะเขียนเป็นเส้นๆขนตาหลอกนะคะ เพราะว่าไคลี่เนี่ยเขาจะมีขนตาที่ยาวมากนะ แต่ว่าคนเอเชียเนี่ยอาจจะมีขนตาไม่ยาวเท่านะคะ เสร็จแล้วก็ดัดขนตาได้เลย หลังจากนั้นก็ติดขนตานะคะ ขนตาที่นุ่นเลือกใช้เป็นขนตาของ Nessie Choice by On Baby เบอร์ Love Stuck ค่ะ สุดท้ายก็เป็นขั้นตอนของปากนะคะ นุ่นจะใช้ Benetint ของ Benefit นะ ทาด้านในปากนะคะ แล้วก็ทาเส้นกึ่งกลางปากด้วยนะคะ แบบในคลิปเลย สุดท้ายเราจะใช้ลิปแมทของ Jordana เบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็นสีนูดนูดนะ ทาเลยขอบปากออกมานะคะ แต่ว่าไม่ต้องทาทั่วทั้งปากนะคะ นุ่นจะทาแค่บริเวณขอบปาก ใช้แทนดินสอเขียนขอบปากนั่นเองนะคะ
Pull me up like the northern lights. Can you hold me down for one night like I got three strikes?
Complete ลุคนี้ด้วยการทาลิปกลอสสีใสทั่วทั้งปาก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
Call me, call me, call me, On me, on me, on me, call on me, I got me. On me, on me, on me, call on me, call on me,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  call on me, I got three strikes.
On me, on me, on me, on me, call on me, call on me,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  call on me,
Like I got three strikes.